ตายนั่นแหละ กิน
บิด บิดเขินบิด
อะไรอ่ะ
เล่นสกงสเก็ต
เอาดู
เอาไปอยู่ในเน็ตเนี่ย
อืม
นั่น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 
เอามาถึงพอดีก็เดี๋ยวมันมีเพื่อนนอนพอดี
กี้เนี่ย
เนาะ
เอ้ยลุนกลับดีสองตัวมันมาไอ้ลุนกลับแต่5 โมงกว่านะ5 โมงครึ่งไอ้ลุนมันก็ไปแล้วมันบอกว่า
เออมันจะได้ไปเตรียม
ไม่ใช่มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะเอาข้าวไปส่งใครไม่รู้เขาฝากข้าวมา
อืม
คนที่แถวนั้นฝากมาไปที่สมุทรสาครเลยเออไปไปพอดีสองอีกของคนยังอยู่พอดีไง
อืม
มันก็เลยบอกมันจะกลับแล้วนะเลยเออไปไปไป
ไม่ชินไม่ชินไม่ชิน
นี่คุณนาย เปลี่ยนผ้าใหม่ไปห้าหกอันจะเปลี่ยนอะไรกันนักหนากูให้ไปซื้อที่เซเว่น
เออทำไมอ่ะ
มันไม่ชินหรือมันยังไง เลยบอกว่าไปไปไป ไอ้จักรยานก็ออกไปไม่ได้สามคันยางแบนไอ้หน่อยขับมอไซค์ให้ไปเซเว่นกัน ไปขับมอไซค์ไปซื้อผ้าอนามัย
อืม
เห็นยังอ่ะ
ดูอย่าง
ฮะดูแล้วเห็นแล้วฮะ
อ๋อเห็นแล้ว
เมื่อกี้กัน
กินเฉาก๊วยไหมเย็นๆเอาไหมเจ้านาเอามาให้เอาไหม
กินเลยกินเลย กินเลยกินเลย
มาตอนไหนอ่ะ
เฉาก๊วยเป็นถุงๆเจ้านามา
กินเลย
มา
เอาแบรนด์มาให้ลังหนึ่งเอาเงินให้500
เดี๋ยวนาย มาตอนไหน
เมื่อสักพักหนึ่งอ่ะ
พวกไอ้ชื่ออะไรไอ้ปูเบอร์มาป่ะปูไม่ใช่ปูนั่นนะปู
เหรอ ไม่ได้บอกอ่ะดิ
ไม่เคยติดต่อกันเลยมาเป็นปีแต่เลิกร้านก็ไม่เคยเลยโทรไปมือถือเปลี่ยนแล้วอ่ะไม่รู้จะติดต่อไม่ได้ตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนี่ย
อันนี้ติด เท่าไหร่คุณเน็ก